สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแม่นางทองกวาวนะคะ ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้เดินทาง ออกผจญภัยโลกกว้างนะคะ กันมายาวนานนะ ประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะคะ เราก็ต้องกลับบ้านสักทีหนึ่งนะคะ ระยะทางจาก ที่ที่เรา ออกไปผจญภัยกับที่ที่บ้านเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า มันไกลมากนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ป่าตรงนี้ก็จะเป็นป่าแถวแถวหมู่บ้านของเราเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นป่าช้าเก่า เป็นป่าช้าเก่านะคะ เพราะว่า คนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ นิยมใช้วิธีการฝังนะคะ เราสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ตัวอะไรอะ่ะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ควายนะคะทุกคน มันมีกี่ตัวน่ะ นู่นอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมาวิ่งมาขวิดเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหนีไม่ทัน ไปต่อ ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านของเราแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว หลังจากที่เราเดินทางกันมา หลายวันทีเดียวเลยนะคะ ก็ถึงบ้านเราสักทีหนึ่งนะ โอ้วันนี้เถาวัลย์ใหญ่มากเลย มันม้วนเป็นเกลียวเลยนะ อืม สวยดี หืมนี่ดอกอะไรอะ ต้นมัน ต้นนี้เหรอ ดอกสีส้ม ลงมาข้างล่างเลย โอ้ ดอกสวยเลยอะ หอมหรือเปล่า หอม มีกลิ่นหอมด้วยนะ ขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราเดินทางกันข้ามวันข้ามคืนมา สาม สี่ ห้า วันแล้วนะคะ ก็อยากรู้จังเลยนะคะว่าบ้านเราเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะ ตั้งแต่เราไม่อยู่เนี่ยก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ เดินทางกันต่อนะ แถวๆนี้เราก็สามารถที่จะมาหาหน่อไม้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าถึงหน้าฝนแล้วนะ นู่น อันนั้นตรงข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านนะคะ มีไก่ด้วย และนี่นะคะก็คือ บ้านของเราเองไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นคอกหมูค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่บ้านเรานะคะ ถึงบ้านเราแล้วนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะทุกคนว่าบ้านเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่า ตั้งแต่ที่เราออกผจญภัยเนี่ย ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะ แต่บ้านเราเนี่ย เหมือนไม่มีคนอยู่มาสามปีแล้วนะคะ ข้างบนดู น่าจะเป็นเพราะว่าพายุฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะทำให้ หลังคาบ้านเราเนี่ยมัน แตก กระจายขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูใต้ถุนบ้านก่อนนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เวลาฝนตกเนี่ย น้ำมันจะท่วมบ้านนะคะ ท่วมใต้ถุนบ้านมันก็เลยสเปะสปะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใต้ถุนบ้านของเราเองนะคะ ทำความสะอาดกันอีกยาวนานเลยนะ เละเทะหมดเลยอะ เหมือน เหมือนว่าสำรวจบ้านร้างเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ บ้านเราเองนะคะ ไม่ใช่บ้านร้างนะคะ ไม่ใช่บ้านร้างผีดุอะไรอย่างใดนะคะ อันนี้เป็นบ้านของแม่นางทองกวาวนะคะ โอ้ย อันนี้จะเป็นดอกไม้หรือสมุนไพร ปลูกไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ ระวังตกนะคะ ทุกคนตรงนี้ ถ้าไม้อันนี้มันหักนี่ก็คือตกนะคะ เปิดประตู โอ้ มีใครมาเขียนยัน หน้าประตูบ้านเราเนาะ เมื่อก่อนยังไม่มีเลยนะคะ ตอนที่เราก่อนที่เราจะออกไปเนี่ย ยันอันนี้ยังไม่มีเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามีใครมาเขียนนะคะ ใช้ถ่านเขียนซะด้วย เออ อันนี้ก็จะเป็นไม้สน เอ่อ ไม้สนนะคะ ต้นสน แล้วก็เศษของมันเนี่ย ตรงนี้นะคะ เอาไว้จุดไฟนะ สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีนะคะ เก็บไว้นานแล้วนะคะ เนี่ย หลายกระสอบเลย เอาไว้จุดไฟดามไฟนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนของเราเองนะคะ โอ้โห โอ้โห หยากไย่เต็มเลยนะ อ่า กระเบื้องขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ไงเนี่ย อันนี้หน้าต่างบ้านเรานะคะ แต่ว่ามันไม่มีหน้าต่างนะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะ ก็ใช้ผ้าปิดเอานะคะ อันนี้เป็นผ้าห่มหมอนมุ้งนะคะ เหมือนบ้านร้างเลยนะคะทุกคน รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่มาประมาณสามปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> หอมแดงที่แม่ปลูกเองนะคะ แล้วก็เอามาตากแห้งไว้เก็บไว้กิน ได้ทั้งปีเลยนะคะ ฝุ่นเกาะเพียบเลยนะ โห ทำความสะอาด อีกยาวนานเลยนะคะ กว่าที่มันจะสะอาดเหมือนเดิมนะ อันนี้บรรยากาศบ้านหน้าบ้านเรานะคะ หน้าบ้านหลังบ้านเรานะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดบนบ้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงมาทำความสะอาดข้างล่างบ้านนะคะ บันไดทำไมมันล้ม ล้มลงมานอนอย่างนี้เนี่ย หาไม้กวาดไม่เจอนะคะ ไม่มีไม้กวาดแข็งนะคะ ก็ทำความสะอาดยากมากนะคะ บ้านไม้เนี่ย เพราะว่ามัน มันไม่เหมือนบ้านปูนนะ ทำความสะอาดทีนี่บางทีมันก็ไม่ค่อยเกลี้ยงนะ เพราะว่าพื้นไม้เนี่ยมันติด มันติดดินได้ง่ายนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ